สวัสดีครับมาพบกับช่องนาภู channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวคำผานจะพามากินซอยจุพี่น้องมื้อนี้ซอยจุเนื้อติดมันงามๆเลยพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่พี่น้องนี่ มีแต่เนื้องามๆเลยพี่น้องนี่ มันก็มีเครื่องในมีไอ้คาแทนาเนาะพี่น้องตับ น้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยตับนี่นี่ ไอ้สามสิบกีบบ่มีพี่น้องผักแก้มก็สิมี เขือแล้วก็ต้นหอมเนาะพี่น้องเนาะ เน้นเนื้อพี่น้องมื้อนี้มาก็จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ว่าคำผานเด้อพี่น้องเลย หากับข้าวกับน้ำมากินว่าคำผานพี่น้องเลย แก้ข้นๆเลยพี่น้องนี่ นี่ มาพี่น้องมา แซ่บๆไปรดพี่น้องเลย เนื้องามเลยนี่ คำแรกแหกมานพี่น้อง อืม ขมอำลำพี่น้อง อืม เนื้อสดดีพี่น้องเลย กินข้าวบ่ายพี่น้องเลย นี่ อืม นะฮะสดนะพี่น้องแบบ ตับตอนใหญ่นะพี่น้อง นี่ ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นมากินดิบกินเนื้อแล้วพี่น้องเนาะ นี่ หอมห่วยเลยพี่น้อง กินข้าวห้องทองมาก่อนพี่น้องเลย อืมแจ่วเผ็ดขนาดเลย อืม อืม อืมเนื้อพอดีพี่น้องเอ้ย เผ็ดจุดจ้าพี่น้องเลย อืม มันอยากย่อย แซ่บจนปากบอกเลยพี่น้องเลย สดเลยพี่น้องเลย อืม อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดบาดเนี่ย อืมลมพี่น้องเลย อืม จวดจาดขนาดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ สมอยากดูพี่น้องเอ้ย ซึ่งเนื้อก็แซ่บพี่น้องมื้อนี้ เนื้อติดมันเนื้อติดมันหอมๆพี่น้องเนี่ย นี่ คำสุดท้ายพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง เผ็ดพี่น้องเลย ก็คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมในช่องนาภู channel เด้อพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้บ่าวคำผานขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เผ็ดแห้งนะพี่น้อง